พบกับพันอีกแล้วนะคะ ในช่องน้องพั้นซ์ซาซ่าแล้วก็สวัสดีนะคะ ยามเย็นเนาะก็นี่ก็ประมาณ4 โมงกว่าแล้ว ก็มันเพิ่งเล่นกีฬาสีเสร็จเนาะมันไม่ได้ใส่นาฬิกานะแต่ดูนาฬิกาบนนู้นเอา โอเค เมื่อกี้ที่เห็นพันกินอันนี้นะ มันอร่อยเลย สีนี้นะ ไม่รู้ที่เมืองไทยมียังเนาะแต่ที่รู้ญี่ปุ่นมีแล้วอะสีเขียวอะ ไม่ใช่สีเขียวสีแดง รสเผ็ด ถ้ามันถึงมาฝากเนาะ เห็นมันเป็นขนมกรอบๆนะเมืองไทยก็มี ถึงว่าเมืองไทยก็มีไม่ต้องรีวิวก็ได้แต่ว่า ฉันเพิ่งรู้ไง ว่าไม่ได้สีเดียวกับเมืองไทยหรือว่าเมืองไทยออกแล้วไง แล้วก็ว่าจะกินนี่ ทิวลี่ ฉันชอบสีน้ำเงินเนาะ วานิลา โอเคก็จะมาแจ้งกิจกรรมด้วยเนาะ ปิดแล้วปิดแล้วปิดกิจกรรมแล้วนะ นี่เป็นรายชื่อผู้โชคดีทั้งหลาย โอ้ พันจะหลับตาเนาะหนึ่งก็จะมีเม มีเมมีไม มีเม love พันมาก โอเคมาหลับกัน โอ้ยมันเป็นอะไรนักหนาเนี่ย แล้วค่ะ นี่นะคะชื่อผู้โชคดีพันจะมาแกะอันที่อยู่ข้างในก่อน ปีใหม่ไม่ได้ค่ะปีใหม่ไม่ได้นี่นะชื่อปีใหม่อยู่ข้างใน บอยปีใหม่ใหม่ใหม่ ปีใหม่ไม่ได้แปลว่าไฟได้ค่ะ นี่ไฟได้รางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยววันจันทร์ส่งของไปให้นะคะอุ้ยไม่น่าก็ตัดสิทธิ์เนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนที่อยู่ เขาไม่ได้เขียนจังหวัดอะ เดี๋ยวลองไปแอดไลน์ดูแล้วกันเนาะ ขอร้องด้วยนะคะคนที่ได้รางวัลนะ อีกแล้ว คนที่ได้รางวัลนะ รายงานตัวด้วย ไม่รายงานตัวเราจะจับกันใหม่ หมดเขตถึงวัน จันทร์ ที่จะถึงโอ้นี้วันที่ จันทร์ที่ 12 นะคะ เดือน ธันวาคมปี 2559 ก็จะ2560แล้วเนาะ อร่อย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย